สภาพของที่ดินแปลงนี้นะเป็นที่ดินที่รกร้างขนาดถ่ายภาพมุมสูงลงมานะฮะ มองไม่เห็นพื้นดินเลยนะครับไอ้ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่ออันนี้ทางคนซื้อเองเขาจะมองไม่ออก
สวัสดีครับผมมาในหัวทัวร์อสังหานะครับ ช่องรายการเกี่ยวกับอสังหาไม่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์เพื่อการลงทุนครับ
ก่อนที่ท่านไปรับชมทรัพย์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนายหัวทัวร์อสังหา และเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน by IQI ด้วยครับ
ช่องนี้ครับ จะได้เจาะข้อมูลรายละเอียดของทรัพย์แต่ละอย่างให้ท่านได้ติดตามได้รู้แจ้งรู้ลึก ว่าทรัพย์ชิ้นนี้มีข้อดีอย่างไง ไม่ว่าในกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือต่างจังหวัดไหนว่าไปครับ
นะนอกนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้แล้วปุ๊บนะก็จะมีรถแทรกเตอร์นะเขาจะมาเคลียร์เกลี่ยระดับพื้นที่ระดับให้มันดูดีนะตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อตรงไหนที่ยังมีตรงตอไม้นะเขาจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับด้านขวาผมเนี่ยครับนี่นะฮะเป็นที่ดินที่ผมกำลังจะแนะนำนะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่สวยเอามากๆนะครับซึ่งมันก็อยู่ในซอยลาดพร้าว 91 นั่นเองนะครับผมขับรถเข้ามาจากปากซอยถึงที่แปลงนี้ระยะทางโดยรวมประมาณ 900 เมตรนะครับแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าซอยนี้เป็นซอยที่กว้างมากๆความกว้างประมาณ 8 เมตรโดยรวมกับฟุตบาทนะครับมีความแออัดน้อยเพราะว่าตลอดซอยนี้นะฮะจะมีบ้านพักอาศัยหลังใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับทำให้สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ในซอยนี้เงียบสงบ โดย location ของที่แปลงนี้แล้วต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่อยู่กลางเมืองเลยนะครับ ก็ย่านลาดพร้าวก็รู้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถือว่าเป็นอยู่กลางเมืองนะฮะ โดยทำเลที่แปลงนี้นะครับแวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับไม่ว่าเรื่องตลาดสดนะฮะเลยจากเกษตรไปนะไปอีกหน่อยนะฮะก็จะถึงตลาดสดตลาดใหญ่เลยครับเป็นตลาดสดบางกะปินะฮะและก็ตรงนั้นเองนะฮะก็จะมีห้างขนาดใหญ่ชื่อดังนะก็คือห้างเดอะมอลล์นั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนถึงที่แปลงนี้ถ้าพูดถึงห้างแล้วนะฮะอยู่ใกล้ๆนะครับที่เป็นศูนย์รวมของย่านธุรกิจเลยนะครับนั่นก็คือ ตรงเลียบด่วนนะครับก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ ห้าง CDC นะครับโลตัสเมกโลตัสโฮมโปรก็อยู่ในแวกแถวนั้นซึ่งตรงนั้นจะมีจุดขึ้นลงทางด่วนนะฮะก็เรียกว่าทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะฮะการเดินทางก็จะสะดวกมากๆนะครับ ถนนลาดพร้าวนะฮะณตอนนี้นะก็เป็นที่รู้อยู่แล้วว่าจะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองผ่านนะครับตรงปากซอยนี่เองครับใกล้ๆกับที่แปลงนี้นะฮะก็จะมีสถานี มหาดไทยนะครับนี่แหละครับถึงบอกว่าไม่ว่าเรื่องของการเดินทางนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่แปลงนี้โอ้โหบอกว่า perfect มากๆนะฮะแถมการสถานที่ศึกษานะฮะ อย่างโรงเรียนชั้นนำอย่างโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับนี่ก็อยู่ใกล้ๆนะครับโรงพยาบาลนะฮะทั้งโรงพยาบาล ลาดพร้าวโรงพยาบาลเวชธานีนะฮะก็นี่อยู่ปากซอยนี้เองนะครับก็สนามกีฬาหัวหมากนะครับหรือราชมังคลากีฬาสถานนะฮะมหาลัยรามคำแหงก็อยู่ใกล้ๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นทำเลทองเป็นทำเลที่ครบครันในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแม่พูดมาสักขนาดนี้แล้วและที่ดินนะครับลักษณะของเขานะสภาพ เป็นยังไงรูปทรงของที่ดินเป็นยังไงตามในผมเลยครับ ครับขณะนี้ผมมายืนอยู่ตรง ตำแหน่งของที่ดินแปลงที่จะแนะนำแล้วครับอยู่ตรงกลางของที่ดินแปลงนี้เลยนะครับสภาพโล่งเตียนสภาพสวยงามมากนะครับดูกว้างนะฮะที่ดินแปลงนี้ทั้งที่มีเนื้อที่แค่600 ตารางวาเท่านั้นหรือประมาณไร่ครึ่งนะครับที่ก็หน้ากว้าง36 เมตรลึก83 เมตรจากสภาพก่อนหน้านี้ที่ผมเคยออกคลิปไปแล้วนะว่าที่แปลงนี้นะฮะในสภาพที่มองจากภายนอกไม่เห็นรูปทรงของที่ดินแปลงนี้เลยนะครับขอบเขตจากไหนถึงไหนเรามองไม่ออกด้วยสภาพที่มีความรกร้างมีต้นไม้ทึบเลยครับมองไม่เห็นที่ดินแต่หลังจากที่ได้มาเคลียร์ลิงแล้วปรับสภาพแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับดูนะฮะ สภาพของที่ดินก็โล่งเตียนนะฮะดูสวยงามมากระดับของที่ดินแปลงนี้นะฮะและพื้นเนี่ยความสูงของเขาก็อยู่ในระดับเดียวกับ ถนนซอยด้านหน้าและโดยสภาพแวดล้อมโดยรวมของที่แปลงนี้นะครับไม่ว่าด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลังนะครับก็แวดล้อมด้วยที่อยู่อาศัยระดับเป็นซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นระดับคฤหาสน์หลังใหญ่เลยครับด้านหน้าก็เป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกันฮะเป็นคฤหาสน์รวมทั้ง ทาวน์โฮมจัดสรรนะฮะเหมาะกับการที่อยู่อาศัยและก็เป็นออฟฟิศไปในตัวนะครับส่วนด้านหลังเองนะฮะที่แปลงนี้ก็เหมือนกันเลยครับก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ ตัวสัแล้วที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยแล้วก็เอื้อมากด้วยนะครับมีบริเวณที่ให้คุณสามารถดีไซน์ได้เลยครับคุณจะเอาบ้าน1หลัง2หลังหรือ3หลังให้ครอบครัวให้ญาติมาอยู่รวมกันหากจะเป็นบ้านเดียวโอ้บริเวณที่ให้คุณสามารถดีไซน์สวนออกแบบบ้านอย่างคฤหาสน์มีบริเวณสวนมีการตกแต่งเหมาะเลยครับ เหมาะจริงๆกับการอยู่อาศัยหลายๆท่านนะกำลัง หาสิ่งที่ลงทุนใหม่ๆถ้าเราอยู่กับที่นะเอาเงินฝากแบงค์นะครับมูลค่าของเงินของเรานะครับค่าเงินของเรานะจะถูกลงไปเรื่อยๆยิ่งสภาวะณตอนนี้แล้วสินค้าราคาแพงขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่า คุณได้ของเท่าเดิมแต่คุณใช้เงินซื้อมากขึ้นหรือคุณมีเงิน50ล้าน60ล้านฝากแบงค์ไว้นะครับผลตอบแทนนั่นคือเรื่องของดอกเบี้ยก็ได้น้อยนิดอสังหานี่แหละครับเป็นอีกประเภทหนึ่งที่คุณสามารถลงทุนได้ พูดถึงเรื่องของการลงทุนแล้ว ทรัพย์ชิ้นนี้เป็นโอกาสดีเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจในการลงทุนเพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลที่ใช่ทำเลที่เหมาะตลอดแนวของถนนลาดพร้าวแล้วมีการพัฒนามีความเจริญอย่างต่อเนื่องและยิ่งตอนนี้มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ก่อสร้างอยู่และสถานีก็อยู่หน้าปากซอยของที่ดินแปลงนี้นะครับมูลค่าเพิ่มมันก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วด้วยนะครับหากสนใจแล้วก็ติดต่อมาเลยครับ 089-810-1282 ผมยินดีให้รายละเอียดให้ข้อมูลพามาดูตำแหน่งที่ดินชี้แนวชี้เขตให้ท่านได้ทราบนะครับ หรือท่านก็สามารถติดตามได้ ในเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน Property Investment by IQI ในนั้นก็จะมีรายละเอียดมีข้อมูลให้ท่านได้ดูได้พิจารณากันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ผู้ที่ติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในหัวทัวร์สังหาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ